สวัสดีครับ มาติดตามกันต่อนะครับ วิธีทำให้ทุเรียนออกดอกและติดผลดี โดยจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมของทุกปี ช่วงนี้แนะนำให้เกษตรกร ใส่ปุ๋ยเคมีทางดินก่อนสิ้นฤดูฝนประมาณ 1 เดือน งดการให้น้ำต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 10 วัน จะทำให้ทุเรียนเกิดสภาพเครียด เพื่อชักนำการออกดอก อย่าลืมต้องป้องกันโรคแมลงและโรคดอกเน่า เพลี้ยไฟและไรแดงด้วยนะครับ จากนั้นทุเรียนจะเริ่มเข้าสู่เดือนมกราคมถึงเมษายน เกษตรกรควรตัดแต่งผลอ่อนที่มีลูกบิดเบี้ยว ผลเล็กและหนามแดงออก จากนั้นให้ปุ๋ยหลังการตัดแต่งผลครั้งสุดท้าย เพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลและคุณภาพเนื้อ ให้น้ำอัตราปกติ การติดผล 3 สัปดาห์ และลดการให้น้ำก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิต 2 สัปดาห์นะครับ อย่าลืมป้องกันและกำจัดโรคแมลงต่างๆ เช่น โรคผลเน่า เพลี้ยแป้ง เพลี้ยหอย หนอนเจาะผล และหนอนเจาะเมล็ดทุเรียน มาถึงวันที่ชาวสวนรอคอยคือการเก็บเกี่ยวผลผลิต มีหลายวิธี โดยเฉพาะการนับอายุผล พันธุ์กระดุมไม่น้อยกว่า 80 วันหลังดอกบาน ชะนี 100 วันหลังดอกบาน และพันธุ์หมอนทองไม่น้อยกว่า 110 วันหลังดอกบาน และยังมีวิธีการอื่นๆ อีกจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม มาถึงตรงนี้หากเกษตรกรทำตามคำแนะนำจะให้ผลผลิตทุเรียนดีมีคุณภาพ แต่ต้องท่องให้ขึ้นใจว่าอย่าทุบหม้อข้าวตัวเอง โดยการตัดทุเรียนอ่อน จะทำให้ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นได้ทานทุเรียนอร่อย ช่วยกันรักษาความเชื่อมั่นในการส่งออกทุเรียนไทยไปยังประเทศจีนที่มีมูลค่านับแสนล้านบาท ซึ่งจะเป็นผลดีต่อชาวเกษตรกรทุกคนครับ